ขอเสียงให้กับ เอ็ม ซี ของเราหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอเสียงให้ต้นด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ต้นด้วย
อ่าขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ อ่า
โอ้โห เชื่อแล้วอะ
พลังเสียงเขาดีจริงๆนะ
แรง แรงเหลือจริงแรงเหลือจริง
เออเขาเขาซุ่มมาเขาซุ่มมาเก็บมาเพื่อวันนี้แหละ
ซุ่มมาซุ่มมา วันนี้ขออ่าพี่รักนะครับ
ค่ะ
ขอค่าตัวเพิ่มนะครับ ผมร้องไปเกินโควต้านะครับ ครับผม
เกินมาครึ่งเพลงอะนะคะ
เออครึ่งเพลง
ค่ะ
เออเพลงคนอื่นด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เอาล่ะนะคะ นอกจากวันนี้ต้นมามอบความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญนะคะ อีกหนึ่งท่านที่จะมามอบของที่ระลึกให้กับต้นเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณจรุนรัตน์การสิรินนท์ค่ะ ผู้จัดการภาคธุรกิจสาขาภูมิภาคมอบของที่ระลึกจากธนาคาร Krungsri ให้ต้นค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลย เป็นน้องตุ๊กตาหมีนะคะ มอบให้ต้นเลยค่ะ อ่ะแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณคุณจรุนรัตน์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ โอ้
เหมือนเราเนี่ยมีฮุดเหมือนกันเลยมีฮุดเหมือนกันเลย
อุ๊ยเออใส่ใส่ใส่เสื้อคล้ายๆกันเลยเนาะ
ครับ
เออ มีฮูดด้วยนะคะ
เออ ใช่แล้ว
ไม่เอาผมจะเอา
เออ
เขาให้แล้วเราก็จะเก็บไว้
นี่แหละนี่แหละถือไว้ถือไว้โอเคนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่า
อืมเดี๋ยว
ครับ
นะคะ
ถามต้นก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าก่อนอื่นนะคะเอ่อได้มางาน
ได้
Krungsri Money Festival ในในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
เอารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ
นี่
รู้สึกดีมากจริงๆครับเอาแบบชิวๆเลยเพราะว่านี่คือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้านเรา
อืม
อ่
ค่ะ
ก็รู้สึก
า
อบอุ่นทุกครั้งได้เจอชาวเชียงใหม่ได้เจอ อ่าหลายๆคนที่รู้จักนะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันบางคนก็เจอกันมาหลายปีแล้วก็
อืม
ค่
ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆที่ที่ยังยังอยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ครับ
ะ เหนียวแน่นเหนียวแน่นนะคะ
ใช่บางคนก็เป็นแฟนคลับพี่นัทก็ก็มาเชียร์พี่นัทแหละแต่ว่า
เออ
ก็เนียนๆเอาได้
ก็มาก็มานั่งดูต้นก่อนก็ได้
ครับ
นี่
นี่นะคะ
ครับ
เอาเป็นว่านะคะวันนี้ค่ะเขาบอกว่าปีนี้ด้วยสำหรับธนาคาร Krungsri ของเรานะคะมาพร้อมกับความสนุกสนานรอยยิ้มเสียง
ครับผม
ค่ะ
หัวเราะนะคะหลังจากที่ปีที่แล้วก็เจอแบบน้ำท่วมน้ำท่วมกันไป
ครับ โอ้
อืม
นะคะปีนี้ก็เลยนำความสุขรอยยิ้มมามอบให้ถามต้นดีกว่าว่า
หนักเลยหนักเลย
เวลาต้นนึกถึงอะไรจะทำให้ต้นมีรอยยิ้ม
เออ
เอ อนึกถึงอะไร
นึกถึงหน้าคนดูเราเล่นคอนเสิร์ต
เออ
เวลาแบบ เวลาเรา
นั่นนั่นคุ้นๆแบบนี้แบบนี้หรือเปล่า
เวลาเขาร้องเพลงตามหรือว่าแบบเขาเขามีส่วนร่วมตามเขาสนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ อ่า
อืม
มันเหมือนเป็นความสุขที่อาจเกิดจากการรับส่งกันแล้วก็แบบ
นี่
เราให้ไปเขาให้คืนกลับมาแล้วมันก็คือเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับผม
ค่ะ แบบว่าเขาร้องเพลงแล้วเราเล่นกีตาร์เราก็ไม่ต้องร้องอะไรแบบนี้นะ
โอ้โห เออ เราก็มาร้องตอนสุดท้ายไงเออเราพร้อมกัน
เฮ้ย บางเรื่องก็ไม่ต้องพูดก็ได้แหม
เอาก็เราเห็นแบบนั้น
เออ
อ่านะคะก็ต้องบอกว่านะคะถ้าสมมติหลายๆท่านอยากจะได้ความสุขรอยยิ้มแบบง่ายๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้เดินเข้ามาที่ธนาคาร Krungsri เพราะว่า
ใช่แล้ว
ครับ
เรามาพร้อมกับสโลแกนธนาคาร Krungsri Make Life Simple เรื่องเงินเรื่องง่ายรอยยิ้มก็มาแบบง่ายๆเช่น
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
เดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
อ่ะนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนนี้ต้นมีของที่ระลึกมาฝากด้วยนะค่ะแลกกันก่อน
นี
ให้ให้
นะฝากเอาไว้ก่อนนะ
ฝากนะฝากฝาก
อันนี้ถอดเสื้อแล้ว วถอดเสื้อแล้วและมันเป็นตุ๊กตาที่ทะแด
ที่สำคัญ นี่เลย
ง
Limited Edition มาก ๆ ตัว
ใช่
limited
นี้
แล้วเพราะว่าเป็นลายเซ็นของทีมงานเรา
มากๆ
เออด้านด้านหลังตรงนี้เองค่ะ
นะคะ ที่เซ็นไว้ ขอให้
คุ้นๆอะไรเป็นเนี่ย
อะไรเซ็นต้อนลายเซ็นต้อน
ครับ ครับ
นะคะ ก็เดี๋ยว ขอสักหกท่านละกันที่อยากจะขึ้นมาร่วมสนุก
ค่ะ
หกเลยเหรอ
กับต้อนหกเลย จะได้คึกคัก
เอาเป็นจำกัดอายุไหม
ไม่จำ
เออ
ไม่จำกัด
ขนาดนี้ไม่จำกัดแล้วค่ะ
เอ
ไม่จำกัดใช่ไหมครับ
ไม่จำกัดละขอหกท่าน
อ ขอหกท่านขึ้นมาร่วมสนุกกันจะได้แบบมาร่วมสนุกบนเวทีแล้วก็รับตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากมือต้นด้วยมีลายเซ็นต้น
เออ
คือต้องช่วงชิงกันเพื่อเพื่อเอาตุ๊กตาตัวนี้ตัว
ด้วย
เพื่อตัวนี้โดยเฉพาะเลย
เดียว
มีตุ๊กตาปลอบใจให้นะ
อ๋อ
มี
อ้าว
มีด้วยใช่ไหมครับ
ปลอบใจมีปลอบใจ